ความสุขและทุกข์ใจ ร้อนกำลังจะผ่าน
แต่มันจะผ่านจริงเหรอมันร้อนมากเลยตอนนี้แบบ ร้อนแบบร้อน
เพราะว่าพี่ใส่หนัง
อะไรนะ
เพราะว่าพี่ใส่หนัง
จริงตอน
ร้อน
จริง
ใช่
นี้ไม่มีใครเขาใส่แล้ว
แต่ตอนนี้ไม่มีใครใส่แล้ว
เอานี่อ่ะมาเดี๋ยวผมไปเก็บ
อ่ะเดี๋ยวไปเก็บให้
ถอดเหรอเอาถอดก็ได้
เดี๋ยวไปเก็บให้ครับ
อ๋อพี่ฟิล์มเดี๋ยวผมเก็บให้พี่รู้สึก
เฮ้ย
ไปเก็บให้
ไม่ฟิล์มไม่ปลอดภัยพี่ฟิล์ม
ไปเก็บเดี๋ยวขึ้นมา
เอา เดี๋ยวเก็บเสื้อให้เดี๋ยวเก็บเสื้อให้
เดี๋ยวผมมา
ไม่คุยไม่คุย
คือผมรู้สึกว่าน้องๆผมเป็นมิตรมากครับ
อ๋อ
มิตรมากครับมิจฉาชีพ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยครับ
ไปแล้ว
พี่ฟิล์มครับไม่ฝากด้วย
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ มานี่ก่อน
เผลอไม่ได้
เฮ้ยคุณเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมพูดตรงๆนะ
ครับ
มันกระทบหัวใจผมมากเลย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมอะพี่
ฮะ
มันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เปล่าด้วยน้องบอสด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออไม่มันหลายอย่างมันวันนี้มันแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การเส้นทางของคนเราเข้าใจไหม มัน มันเคยเราเคยเดินทางกับเพื่อนมาแล้วก็เข้าใจ
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
จริงๆตอนอยู่หลังเวทีก็ได้ยิน สิ่งที่ออฟโรดกับต้าห์อู๋พูดเหมือนกันนะว่าคือคนเราอ่ะมันอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันมากๆอ่ะ มันมีทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติคือเราก็เคยทะเลาะกันแบบแรงมากเคยผ่าน
ใช่ เคยเวลาเราสัมภาษณ์เราก็บอกว่าแบบเออสัมภาษณ์ตัวเองทะเลาะกันเลย
เออ
เออ
หลังไม่
ถ้างั้นเราจะได้แบบฉายาอะไรนะหมายักษ์แมวน้อยมาได้ยังไงถูกป่ะ
เออ เพราะมันอยู่กันตลอดเวลาเพราะว่า
เอออยู่กันตลอดเวลา
มัน มันเรียกว่ามันเป็นการทำงานที่มันไม่เข้าใจกันมากกว่า
อืม
แต่วันหนึ่ง เราเราก็จะเข้าใจกันมากขึ้นใช้คำนี้เราก็จะเติบโตขึ้นแล้วก็
ใช่ใช่
ใช้คำว่า อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมากขึ้น
ใช่พี่
แล้วผม
เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน
ใช่ครับ
แค่คิดว่าจริงๆบางทีเราเดินมาเจอตรงทางแยกอะครับมันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ได้เจอกันแล้ว ใช่ไหมไดมอนด์
ใช่ครับ
มอนก็ยังเบลออยู่เลย
ผมแค่ แค่ อยากจะบอกตรงนี้เพราะเราก็เห็นว่าน้องๆสามคนเนาะก็เดินมากับ Across the Sky วันนี้ไม่รู้ว่าบอสต้องไปไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่แค่
เอาไปร้องไห้แทนเขาซะแล้วเอามากอดกันกอดกัน
มามามา
โอ้
ไอ้กูแค่เชื่อว่าเพื่อนคงรอมันอยู่ที่นี่แล้วก็ กูร้องไห้ทำไม
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นร้องตามนะ
อ่ะม่อนไปหาเพื่อนไป
ไม่คิดไม่คิดว่า
จัดการดิ
เพื่อนเพื่อนพี่พี่
จัดการจัดการหน่อยเออ
โอ้ยพี่เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย
คิดถึงมอน
<laughs>
เออรู้ว่าแบบมัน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 ก็เป็นอย่างนี้แหละแค่จะบอกว่า อย่างที่บอกว่า เส้นทางทุกเส้นทางพอมันมีเพื่อนร่วมทางมาแล้วมันถึงจุดที่ต้องแยกกันไม่ได้แปลว่าเราจะจากกันแล้วสุดท้ายแล้วเรายังอยู่ในความทรงจำถนนเส้นนั้นเวลาที่เราเดินมาด้วยกัน
อืม ใช่
มันก็ยังคงเป็นพวกเราอยู่ และนั่นมันก็คือเรื่องราวของแจมฟิล์ม และนั่นมันก็คือเรื่องราวของบอสไซมอนและเอิร์น และนั่นมันก็คือเรื่องราวของพวกเรา วันนี้มันถึงเกิดมาเป็นวันนี้ขึ้นมา การเกิดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาไม่ได้แปลว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้เห็นพวกเรา แต่เชื่อว่าเราทุกคนจะยังเติบโตต่อไปข้างหน้าในแต่ละเส้นทางของแต่ละคน ก็วันนี้พวกเราดีใจมากๆที่ได้เห็นแฟนคลับทุกคนยังไงก็ฝาก support เส้นทางต่อไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าถ้ามีโอกาสดีๆสักวันหนึ่งอย่างน้อยเราก็ได้กลับมาร่วมงานกันอีกแน่นอน
ใช่ครับ พี่เชื่อว่ามีพี่เชื่อว่ามี
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เรามีร่วมกันวันนี้
พี่เชื่อว่ามีนะ
คือความทรงจำด้วย โคตรมีความสุข
ที่สำคัญคือเราอยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้ว
ใช่
ใช่เรารู้สึกว่า เราเห็นด้วยกันมาตั้งแต่แรก รู้สึกว่าพวกเราตอนแรกนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับห้าคน เราเติบโตมาด้วยกันเห็นมากันตั้งแต่แรกจริงๆตั้งแต่เราเป็นเด็กฝึกลาไซคอน เห็นเอิญ
อ่า
เดอะสตาร์ไอดอล ผ่านอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกันจนแบบ มามีวันนี้ แล้วก็ได้เจอพี่ใหญ่ทั้งสองคน
อืม
พี่แจ๊พี่ฟิล์มคือ
แก่รู้สึกแก่ที่สุดในนี้
จริง ไม่คือเขา
พี่ใหญ่
เขาทีดีมากครับเขารู้สึกว่า เขาไม่ได้แบบเปิดช่องว่างให้พวกเราเลย
อืม
รู้สึกว่า ทำไมพี่เขา friendly แล้วพี่เขาแบบคอยสอนน้องคอยแบบ
ใช่
เล่นกับพวกเราแบบ
พวกพี่ไปเรื่อย
เฮ้ย
ไม่สาระ
คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า
ใช่ปะ
ใช่ใช่
นี่ผมกล้าใช้ได้เต็มปากเลยว่ามันคือครอบครัว
แต่ผมพูดจริงนะ
ครับ
ถึงจะเป็นระยะเวลาสั้นๆผมขอบคุณพี่ๆมาก จริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ครับ ผมผมสารภาพได้ไหม
อ่ะได้ได้ได้
เอาจริงๆนะผมไม่กล้าคุยกับพี่สองคนนะ
ใช่ไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หมายถึงตั้งแต่แรกใช่ไหม
ตั้งแต่แรกตั้งแต่แรก
เออคือคือสิ่งที่ผมผมเข้าใจเหมือนกันคือม่อนก็เป็นคนแบบเงียบๆติดๆไงเขาจะเป็นแบบอารมณ์แบบติดๆผมก็เอ๊ะ
ตั้งแต่แรก เออเออเออ
ทำไมน้องไม่ค่อยคุยด้วย ผมก็ปกติบ้าๆบอๆผมไปอย่างนั้น
อืมอืม
เออก็ไม่เห็นมีอะไรนะแต่พวกพวกพวกผมก็ผมก็เข้าไปคุยกับน้องพอน้องวันหลังๆน้องเขาก็จะแบบเออเจอแล้วก็ทักทายแล้วก็คุยด้วยกันเรื่อยๆก็เลยกลายเป็นสนิทสนิทไหม
อ่าอ่า อ่า ใช่ สนิทได้
พี่
สนิท
พี่อะสนิททุกคน
ครับ
เออไม่พี่สนิทสนิทไหมสนิทไหมเอาสนิท
สนิทครับสนิท นี่เป็นเป็นเป็นพี่ที่ดีมากคุยเรื่องกีตาร์กันนะ
จริงน้องน่ารักน้องน่ารักครับ อ่าไปบ้านพี่ได้
อะไรประมาณประมาณอะไรนะ
ไปบ้านพี่ได้ไปเล่นกีตาร์
เก็บห้องยัง
จริงป่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้วห้องสวยมาก
ได้นี่เดี๋ยวผมไปบ้านพี่แจมไปเรียนกีตาร์
พี่แดด นะ
อ่ะ
พี่แดงเก็บห้องไปแล้ว
เอาที่พี่บอกนะผมเป็นเล่นกีตาร์ไงผมไป lead ให้ดูนะ
ได้ได้
lead เป็นนะ
อยากหยิบตัวไหนก็หยิบไป
เฮ้ย โอ้โห
จ่ายตังค์ด้วย
ฮะ
แต่จ่ายตังค์ด้วยเขาไม่ได้พูดประโยคสุดท้าย
พี่เขาดีเนาะ
ใช่ อืม
ฮะ
นะเขาดีกัน
พอดี
ยังเล็งเสื้อตัวนั้นอยู่ใช่ไหม
เสื้อเสื้อแบบ
นี่พูดถึงน้องสาวแล้วก็ดีกว่า
อ่า
เป็นไงบ้าง
ครับ
มาอยู่กับ
เห็นตั้งแต่วันแรกที่ประกวดเลยอ่ะ
ใช่
พี่ดูอยู่เหมือนกันพี่ดูอยู่พี่ดูอยู่
ก็ ก็เป็นผู้หญิงคนเดียวก็
อ่ะ
ค่ะ
อย่างนี้ก็ต้องเดินไปไป
คือตอนแรกหนูว่า
ให้กำลังใจน้องฝั่งนู้นดีกว่าปะ
คือตอนแรกหนูคิดว่าหนูจะเข้ากับพวกพี่ๆไม่ได้เพราะว่าหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวแล้วไม่มีเพื่อน
อยู่ขอบขอบ
น้องน้ำตาไหลแล้วอ่ะ
แต่ว่า แล้วก็
ฮึบฮึบฮึบก่อนฮึบก่อนฮึบฮึบ เดี๋ยวที่แต่งหน้ามาหายฮึบก่อนฮึบ
ก็ดีใจค่ะที่ที่ได้มาขึ้นคอนเสิร์ตอีกครั้งเพราะว่าก็ห่างหายไปนานเหมือนกันแล้วก็ได้มากับเพื่อนๆกับพี่ๆที่แบบเราสบายใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คอนนี้ก็เป็นคอนที่เอิญตื่นเต้นมากเอิญชวนเพื่อนชวนพี่น้องมาเยอะมากค่ะเพราะว่า เหมือนมันเป็นครั้งแรกของหนูด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นอีกเมื่อไหร่ ก็วันนี้ก็เห็นคนเต็มไปหมดเลยก็เลยรู้สึก ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วย
เก่ง
ผม
เก่งทุกคนน่ะ
ผมเองก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนเลยดีกว่าที่
เออ
สร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็จัดให้มันเป็นแฟนคอนเสิร์ตแบบนี้ เพราะว่าอย่างที่เอิญพูดผมก็ ตัวผมเองผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นแบบนี้กับพี่ๆกับทุกคนแบบนี้อีกอีกเมื่อไหร่ครับ ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ด้วยครับผมขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจเลยครับ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมาก
ได้ครับ ผมผมปิดท้ายนะ
อ่าอ่าบอลบอลปิดบอลปิด
ได้ครับได้ครับ โอเคครับผมก็อยากขอบคุณทุกคนแล้วกันครับผมที่ support มาตลอดแล้วก็ขอบคุณเบื้องหลังทุกๆคนด้วยนะครับผมที่เต็มที่นะครับที่ทำให้มีงานนี้ขึ้นมานะครับผมก็ทุกคนก็เหนื่อยกันมากประชุมกันนอนดึกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เห็นโดยตลอดนะครับก็อยากขอบคุณทุกคนจริงๆครับไม่ใช่แค่เบื้องหลังนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับจากใจจริงๆครับ
แล้วก็ ผมขอเป็นตัวแทนนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับขอบคุณทุกท่านที่ทำให้เกิดแฟนคอนสนุกสุขแบบนี้นะครับขอบคุณพี่เบนพี่ติ๊กนะครับ
ครับ
Music Director นะครับที่สร้างสรรค์ดนตรีดีๆแบบนี้ขอบคุณพี่ๆนักดนตรีด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณขอบคุณครูพีนะครับคุณครูทุกท่านที่คอยมาไกด์และสอนร้องเพลงนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่มิกด้วยครับ choreograph คนเก่งของเรานะครับ ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะครับจากพี่สไปร์นี
นะทีมงาน่พี่สปายด้วยนะครับ
นะขอบคุณทีมงานทุกท่านเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับทีม
ครับ ครับผม
ช่องวันทุกทีมเลยทีม stage นะครับที่ทำให้เกิดวันนี้ขึ้น ขอบคุณมากๆครับ
ผมก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆเหมือนกันนะครับ ที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้ ขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ และที่สำคัญอย่าลืมขอบคุณทุกคนมากๆที่ซื้อบัตรมาดูพวกเรานะครับ ขอบคุณมากๆ อยากจะถามจังเลย ถ้าครั้งหน้ามีอีกจะมาไหมฮะ ฮะ สัญญานะ สัญญาว่าครั้งหน้าจะมันให้มากกว่านี้อีก เดี๋ยวพวกเราจะจัดเต็มมากกว่านี้อีกถ้า
Yeah.
มีโอกาส
อ่า
ครับ
ครับ ไปงั้นเราไปสู่ผลบทเพลงสุดท้ายดีกว่าที่เราจะ ร้องให้กับทุกคนฟังนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะร้องเพลงนี้ได้เหมือนกันนะครับ งั้นก็ขอมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนนะครับ กับเพลงหมั่นคอยดูแลใจและรักษาใจเธอนะครับ
ครับผม เราเพลงสุดท้ายแล้วเราอยากขออะไรสักอย่างนะครับ เราอยากให้